แจ้งว่าลิเวอร์พูลได้รับข่าวร้ายหลังเกมพรีเมียร์ลีกกับนิวคาสเซิลยูไนเต็ด ในเกมที่ลิเวอร์พูลทีมจ่าฝูงจากศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษเปิดบ้านเอาชนะนิวคาสเซิลยูไนเต็ดไปแบบสุดมันด้วยสกอร์ สี่ต่อสอง โดมินิกโซโบสไลแดนกลางคนสำคัญของทีมนั้นได้รับบาดเจ็บจนต้องถูกเปลี่ยนตัวออกในนาที หกสิบสี่ โดยขณะที่กำลังเดินออกจากสนามตัวนักเตะเอามือกุมไปที่ต้นขาด้านซ้าย หลังจากที่แมตช์ดังกล่าวจบลงกุนซือของหงส์แดงได้ออกมาอัปเดตอาการของห้องเครื่องชาวฮังการีไว้ว่า เราวางแผนไว้ว่าจะเปลี่ยนตัวเขาโซโบสไลให้ออกมาพักอยู่แล้ว แต่ทว่ามันดูจะสายเกินไปเล็กน้อยเขามีอาการบริเวณแฮมสตริงกล้ามเนื้อต้นขาด้านหลัง และเรายังไม่ทราบแน่ชัดว่ามันจะหนักหนาเพียงใด ถือว่าเคราะห์ซ้ำกรรมซัดลิเวอร์พูลเข้าอย่างจัง เพราะอเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์อีกหนึ่งหัวใจในแผงกองกลาง ก็เพิ่งจะกลับมาลงสนามในเกมนี้เป็นครั้งแรก หลังจากได้รับบาดเจ็บบริเวณหัวเข่าจนต้องพักไปหนึ่งเดือนก่อนหน้าทั้งนี้ต้องรอติดตามว่าอาการบาดเจ็บของโซโบสไลจะรุนแรงระดับไหน